ประเพณีการขนทรายเข้าวัดปกติจะมีขึ้นในช่วงเทศกาลสงกรานต์มีความเชื่อว่าเป็นการทำบุญอย่างหนึ่งหากได้ทำเป็นประจำทุกปีในภพชาติต่อไปคนผู้นั้นจะมีปัญญามากและมีความหนักแน่นดุจเม็ดทราย นอกจากนี้ยังเชื่อว่าการขนทรายเข้าวัดเป็นการใช้หนี้ให้วัด เพราะคนไทยจะเข้าออกวัดบ่อย และอาจเผลอนำดินทรายภายในวัดออกไปโดยไม่รู้ตัว เช่นอาจติดไปกับรองเท้า ซึ่งการนำของของวัดออกไปนั้นคนไทยเชื่อว่าเป็นบาป กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย